ตอนนี้ Slipper มี Twitter แล้วนะคะ สามารถไปกด follow พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ อย่าลืมไปกดกันเยอะๆนะคะ เอโย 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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง Slipper วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม SBK16 เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นสนามเซปัง ที่เราได้คัดแถวไว้จากคลิปที่แล้ว โอเค 3 รอบโหมด hard เราไปเริ่มกันเลย แงนออกตัวไปแล้ว ไปกันลายไว้ก่อน แล้วกลับเข้ามา มันเป็นเทคนิคโกงๆอย่างหนึ่งนะ <laughs> เลี้ยวไปโค้งนี้ เบรก โอเค สวย สวย อุ้ย เราออกมาจากคู่แข่งได้แล้วนะ ออกมาจากบอร์ดได้แล้ว เบรก โค้งนี้ต้องใช้ทักษะหน่อย เหยียบ track ขึ้นมามีสะดุ้งเหมือนกันนะโค้งนี้ ล้อยก ตีลังกาไปที่อื่น บางครั้งก็ล้ม โค้งนี้แงนไป ระวังเหยียบหญ้า ขี่เพลินเกินก็เหยียบหญ้าได้ เหยียบ track เบรก อย่าเหยียบ track โอเค โอเค สวย ไม่มีอะไรน่าเกลียดนะตอนนี้ โค้งข้างหน้าตั้งใจเข้าดีๆ เบรกไป โค้งไป สวยมาก เราจะนำม้วนเดียวจบเลยนะ เพราะว่าไม่อยากเสี่ยงแข่ง เดี๋ยวไม่ได้ที่หนึ่ง สัญญากับท่านผู้ชมไว้แล้วนะคะ ว่าจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้ ก็จะเอาให้ได้ค่ะ ตั้งใจมาก <laughs> โอเค ออกโค้งนี้ไปจะเป็นทางตรง เบรกดีๆ ทางตรงเราต้องพลาดไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวบอทมันจะแซงได้ ก็ตรงไปเลย โค้งข้างหน้าเบรกลึก อืด ชูไปบานออกมาเล็กน้อย ไม่เป็นไรยังได้อยู่ ข้างหลังตามมาแล้ว เราต้องทิ้งระยะห่างออกจากคู่แข่งให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เพราะว่าทางตรงมันมีเยอะเหลือเกิน เบรกไป ตามมาไหมเสียงมา อุ้ยนั่นไงพูดยังไม่ทันจะจบเลย รถคาวานะ รถคาวามันแจ๋วจริงๆ โอเค เดาว่าโค้งหน้าน่าจะแซงได้นะ แซงได้ไหม ลืมเบรกปะโถ จะรอดไหม บานออกมาเล็กน้อย อุ้ยยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เอาเดี๋ยวไปลุ้นโค้งหน้า ใจเย็นๆอย่าโลก ที่หนึ่งเป็นของเรา อุ้ย อ้าว <laughs> โอ้ย ยิ่งตั้งใจเล่นอยู่ โอ้โห อย่ามาขวางไปเลย นี่คาวาคันเมื่อกี้โดนเราชนแล้วไม่รู้ใครนะ ไม่รู้ว่าใช่โจนาธานเวียหรือเปล่า โดนเราชนไปเมื่อกี้ยังโจนาธานเวีย โดนเราชนไปเมื่อกี้ยังไม่ล้มยังนำอีกนะ คันข้างหน้าน่าจะเป็นยามาฮ่านะ ฟ้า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 หน่อย ยามาฮ่าแหละ โอเค รถอพิเรียปะทะยามาฮ่า แงนไป โอเค เรากากลงหรือบอทมันเก่งขึ้นเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้โดนแซงแล้วก็ล้มบ่อยเหลือเกิน เราอาจจะยังไม่นิ่งพอนะ โอเค แล้วอีกหนึ่งรอบสนาม คาดว่าจะโดนทางตรงข้างหน้านะ แต่ไม่ใช่ตรงนี้ อีกโค้งหนึ่งก่อน <laughs> เบรกลึก ต้องไม่บาน ต้องไม่บาน โค้งนี้อย่าบาน อย่าบาน ขอร้อง โอเค ไม่สวยแต่ว่าก็ใช้ได้ อย่าแซงมานะ แซงฟ้องแม่เลยนะ โอเค ช้าไปจากรอบที่แล้ว1วิ เพราะว่าเราล้มนะ แต่ก็ ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น บา เมื่อกี้เครื่องกระตุกนิดหน่อย ภาพอาจจะหายไปนะคะ ขออภัยด้วย โอเค รอบสุดท้าย นิ่งๆ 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 อุ้ย ทำไมมันหนีกันจังวะ เฮ้ย จะทันไหมเนี่ย ข้างหลังก็ตามมา ข้างหน้าก็ต้องไล่ เขาเรียกว่า หนีสุดชีวิต เบรกบานอีก โอ้โห มีโอกาสแก้ตัวอยู่ 2-3 โค้งนะ แต่ไม่ใช่โค้งนี้แน่นอน เพราะเราไม่ถนัด เหยียบหญ้าไปทีนึง อันนี้ไม่ได้ตั้งใจรัดนะ มันเบรกไม่ทันจริงๆ ข้างหลังก็ตามมา โอ้ มันจะเอาได้ไหมเนี่ย อย่าบาน อย่าบาน เออ โอ้ย ยิ่ง รอบสุดท้ายยิ่งลน ถ้าไม่ได้โค้งนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นทางตรงหมดแล้ว โอ้ย ไม่ได้ ขอโทษ ไม่ได้ที่หนึ่งแล้ว แง่ โอเค ที่สองก็เอาวะ โอ้ย มาแซงกันแบบนี้ ไม่นะ โกรธบอทแล้ว โอ้ย จบที่3 อู้อุตส่าห์ตั้งใจว่าจะได้ที่1นะ โอเค ไม่เป็นไร เอาไว้พัดนะ สัญญาอีกรอบว่าจะได้แน่นอน โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ